สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม เบิ่งเมนูข้าวแลงผมครับผมมื้อนี้ ครับผมก็ได้เนื้อมาเอาเจาะกับแมงวันแปดสิบแปดล้านตัวครับผม เนื้อเอาเจาะ นี่ครับ ผมสิออม ใส่ผักคุณเลิศ กับกะหล่ำปีครับผม นี่ผมก็จะเช็ด ซุป ซุปหน่อไม้ส้มครับผมซุปหน่อไม้ดองเนี่ย นี่ครับ กับขิงแข้ง คือลมแต่ว่า ฝนตกทางอื่นบ่ครับ ครับพร้อมเนื้อเอาเจาะ ผู้เดียวเนาะ สูตรเข้มข้นละครับผม สวัสดีครับ โอ้เข้มข้นดีครับ ผมดำเลย นี่สิ สิต้มมันหน่อไม้ส้มเขาครับ ให้มันสุกจักหน่อย อีกหม้อหนึ่ง อืม ผักใส่ครับมาที่นี่ ผักลงเลย โอ้ยเสียบตาครับ ครับต้มหน่อไม้ส้มเล็กน้อยก่อนครับ ต้มให้มันสุกเลยครับจังสิ ซุป หน่อไม้ส้มครับ นี่ครับผมสิ ขั่วพริกขั่วกระเทียม ใส่ซุป หน่อไม้ส้มครับผม แมน นี่ครับ ผงชูรส ปลาแดกเยอะๆเล็กน้อยครับ พอ โอ้ แบบบริใส่ผักเลยครับ นะครับที่นี่ มีอย่างครับผมสีขัวบักพริกไปน้ำพร้อม จะได้ไฟครับ ขัวพริก ไปน้ำ พริก พริกผงเบิดครับผม เลยสิขัวจะได้ไฟครับจะได้ทาน นี่แนวมักครับผม แล้วเผ็ดอีหลีวะ พริกตำเองคั่วเองนี่ครับ อู้ ฮ้อน อืมฮ้อน ลุกดิก พริกแล้ว อืม สุดยอดไปเลยครับ อ่อมนะ ขม ล่ำเลย โอ้เขาเบิดกับ เขาย่างแซ่บๆครับผม ข้าวหมด เอาลูกดิกแบ่งกันเนาะ ลูกดิก เผ็ดน้ำมันนี่ละ ซุป ทำไมสมแดงนี่คือเนื้อ โอ้ยังแซ่บๆครับผมเขาเบิด งาม ซุปหน่อไม้คักกันครับ นั่งแซ่บๆเข่าเบิด พอดีอิ่มแล้วครับผม เราบ่อิ่มครับ เจอเจอบ่เผ็ดกับห่อน ขออนุญาตไป ตำพริกก่อนครับบัดที่นี่ ฝนก็บ่ตกจ้าเทียตกก็ตกบ่แห้งครับผม น้ำบ่ ยังละมาอยู่ นี่แหละครับ เขาก็ยังได้เฮ็ดได้หยังอยู่ครับมันได้ไถหุดไถหุดกับบ่เขาดอกฝนมัน มันแห้งแล้งครับปีนี้ อยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อ ร่ำรวยสุขุสุคนครับผมอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ